ไอหมา แก๊งบน เฮ้ย เชียถือว่าทำได้ดีครับ
เออมันได้ในป้อมเลยกู
โดนแก๊งแต่ได้
what the fuck เลยอะ
สู้ยากจริง
มันเอาใช่ไหมพี่
จริงๆมีก็ปักหวาดโดดหนีได้นะเฮียแต่อยากฆ่ามัน
เพราะ ไม่สตันว่ะ
ตัวแม่งเล่นอีเดียดดิ
ยูนี้เหมือนจะไปบนไม่ก็วอร์ปกลับบ้านอะน่าจะวอร์ปกลับบ้าน
ชนวัวเล่นๆก็ได้นะ ถ้าแต่ถ้าชนลูเซียนได้ก็
อืม
เอ้ย ไวกว่านี้ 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 เออ ลอง ลองไปเรื่อยๆ มีมานาค่อยเอา
เอาเลยปะล่ะเอาเลยปะล่ะ กลิ้ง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 
อะไรวะเนี่ย
ทันเหรอพี่
อันนี้คืออะไรเนี่ย
เอ้า ได้คลิปไปด้วย
อ๋อมาแย่งคีบไปเฉย
โอ้ my gosh
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษ
หนึ่งตัวก็เอาเหรอเพ่
เฮ้ยไม่ได้ตั้งใจ ไปโบบิบมาละพี่พี่พี่กำลังรอ
มามามา
แม่งยากมากอะแม่งไวมากแม่งแบบ
ใช่ไวกว่านี้ไวกว่านี้
รอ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 
ลองดู มันไม่ยากหรอกแอลอะ
คือผมอยู่แบบโคตรไกลเลยนะมันยังแบบกระโดดมาใช้ skill ผมเกือบตายอ่ะผมไม่เข้าใจว่าตัวมัน balance ยังไงวะโยเนะเนี่ย
<laughs>
อยู่แบบหนึ่งหน้าจออ่ะ
ไม่มัน มันไม่เคย balance อยู่แล้วพี่เกมเนี้ย
ไม่มันถ้ามัน เออพี่ผมไม่พี่ผมยังไม่เคยเล่นโยเนนี่ว่ะถ้าพี่เข้าใจมันจะ
ไม่คือ พี่พี่ก็เจอมาหลายรอบแล้วพี่รู้ว่า skill มันทำงานยังไงหมดอะแต่แม่งก็ยังแบบ
อ่า
มันมันเร็วไงมันไม่ใช่แค่ว่าแบบแม่งกระโดดมาได้ไกลอะแม่งเร็วแบบหลบไม่ทันอะ
เอ้ย
อุ๊ยกด
โมโห โมโห อันนี้โมโห โมโหทุกพื้น
แล้วจะเอาเงินมาซื้อบูทแม่งก็แบบ item ชิ้นอื่นก็ช้าขึ้นไปอีก
เฮ้ยชื่อน้องน้องมาจากไหนนะ
เป็นไงเป็นไง
เท่เกินพี่อันนี่
เอ้ ย
เอออย่างนั้นแหละ
อ๋อ
อย่างนั้นแหละ
โอเครู้เรื่องรู้เรื่อง
อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละ
เสียแฟดด้วยแล้วแทนมันแบบมันรอเลยอ่ะพอเสียแฟดพอทุกอย่างเสร็จปุ๊บโอ้โหเนี่ยครบเลย
ถูกแล้ว ทำแบบนั้นแหละ
ยิบ
ทำแบบนี้ถูกต้อง
เฮียเสียแฟดด้วยอ่ะนึกว่ารอดแล้ว
ผู้เชี่ยคือผมโดนแบบโดนห้าตีแล้วอะได้แค่คีบแบบหนึ่งบาทอะ โอ้แย่ว่ะ
โอ้ไปทัน อยู่ได้หายนะน่าจะไปบนมั้ง เลือดยังเต็มอยู่อะ ระวังระวัง
แต่ลูเซียนอ่ะมันจะแดนหนีได้ไงแต่ถ้าเราไวมากกว่ามันก็จะแดนไม่ทัน
ช่วยด้วยพี่
ไม่มีภาพที่พี่จะช่วย
มัน
ก็บอก
ได้แน่นอน
จะกลายเป็นพอมันแดนแต่ว่ามัน
แล้วว่าระวัง
ยูเดกุดาไซ
โดนยก
น่าจะโดนไม่ตายว่ะ
โอ้โห
หายไปไหนวะ
ผมอะ
ลูเซียนกลับบ้านเนี่ย
ตัวโค้ชถึก มังกรเกิด วอลบิกหายอาจจะต้องหวาดช่วย
มาป่ะ เอาได้นะพี่ล่างมันกลับบ้านอ่ะ นี่ฉันนี่อยู่นู่นเหรองั้นเรากลับบ้านดีกว่า ไปเอาของที่มากกว่า
ยี่มาดีเทสมาดิเฮีย
The heck
อยู่ได้ไปล่างน่าจะไปตีมังกรกับวอลวิกนะ
ต้องรอพี่แทนนี่
โอเคพี่ฟาร์มตรงนี้ก่อน
แต่ปกติโยเนะไม่น่าจะทิ้งเลนนะ
น่าน่าจะไม่ทันละ
ผม
อืม
แปลก
มีคนแย่งฟาร์มไปมันเข้าเข้านั่นละ
ค่อนข้างที่จะแปลกมาดิหนูมาแล้ว มามามาได้สู้อยู่
ทันไหมเนี่ย
ไม่ทันแล้ว
เจ้าฆ่ามันแทน ฆ่าเปล่า
ถามจริงสี่ตัวเนี่ยนะอ่ะ
เออยกสวยอันนี้ยกสวยเลย
บอกเลยว่าเริ่มช่ำชอง
สวยก็แค่นั้นแหละ
เป็นยังไงเป็นยังไง
เนี่ยโยเนระเบิด
พี่กิ้งต่อพี่กิ้งต่อ กิ้งกิ้ง
ที่มาช่วย
มา
กิ้งกิ้ง
แล้วมาช่วยแจมแล้ว
ก็แค่นั้นแหละข้างหลัง
เอออัพ เชี่ย
ข้างหลังได้อยู่นะข้างหลังได้อยู่นะ
ข้างหลังต่อ ไอ้วัวไอ้วัวมันมีรองเท้า
เดี๋ยวพี่ไปสโลว์ให้ได้หนึ่งดอก
อ้ำ อ้ำล่าช็อตพี่ทำไมเหรอ
อะไรพี่อะไรอะไร
อะไรเหรออะไรเหรอ
ได้ปะวะ
จะโลได้ปะเมื่อกี้ไม่ได้โอเค
ไม่ได้สโลว์
อ๋อโอเคพี่ไม่เป็นไรชิวชิว
กลับบ้านกัน
อุ้ย
อะไรอะ
อะไรวะเนี่ย
<laughs> น้องน้องหัดเล่น
ช่วยด้วย
ตายไปเลยพี่ทันนี่ตายไปเลยใครจะไปช่วยพี่ได้ กิ้งหนีกิ้งหนี
เออกลับบ้านไวกว่าแทนเดินกลับบ้านตอนนี้เสียเวลาตายเลย โยนนี้ไปนะแทน เจอกันเมื่อวันฝันเปียก
ช่วยด้วยขอร้องอะไรจะฆ่ากูเลย
ไม่ช่วย
แม่งเลย
<laughs>
โอ้กูแค่ไปแย่งเลสแม่งเอากูตายเลยสัตว์
อ๋อนี่มันฮิลแบบว่าฮิลอย่างนี้น่าเกลียดมาก
อะไรเหรอ
ไอ้ passive อะ
อ๋อใช่
ดูดูดู
แล้วก็เกิดแบบว่าอันติอะยิ่งเลือดน้อยยิ่งตัวหนาอะ
พี่บอกไอตอนกดมันกดลิงก์แดงอะพี่พี่ต้องต้องกลับเลยว่ะหมายไปถึงแบบว่าถอยอาจจะคลิปอะ
ตายไหมเนี่ย ไม่คือ พี่อยู่ห่างกับมันหน้าจอหนึ่งตะเกียที่แทนเห็นอะที่มันมาถึงตัวพี่อะมันไม่ใช่แค่พี่ถอยห่างออกจากกีฟอะพี่แบบ
ชนได้นะ
ไม่ได้อยู่ใกล้ๆมันด้วยซ้ำอะ
ผมมันไม่ตายตายปะ
ข้างหลังเข้าข้างหลังเข้าข้างหลังเข้า
พี่กำลังไปล่างอีกหกวิ
ดูดู
มานาผมไม่มีตันว่ะ
ดู
เอาอะไรพี่ฮิวให้
อืม แม่ง
ไปไหนอะ
ได้อยู่ เอ้ยผม
ชนพี่แดนนี่ชน
ผมว่า
ชนเหรอชนอะไรเหรอ ชนอะไรอ่ะ
ชลบุรี ชลบุรี
เออ
เอ อ
ว่าตอนนี้ละมองกับผมสุดละ
<laughs>
มีทางเดียวต้องเอา
ตัวนี้แหละขจัดคาตาได้
Crown of Shatter Queen มาให้มันแบบ burst ไม่ได้ จะได้พอสู้ได้หน่อย
พี่กิ๊ฟเป็นไงบ้างครับเลนบน
ก็ถือว่าดีๆนะถือว่าดีอยู่นะ
ตัวนัว นัวในไฟ
เชียร์กูโดนอะ
เราไปช่วยเราไปช่วยเราไปช่วย
อีกแล้วพี่แดน
สวนสวนได้สวนได้สวนได้จังหวะนี้
พี่แดนสู้มันสู้เลยมันเป็นแค่ support
เอ้ยมันมันไปซ้ายโอ้โห
ชิอยู่ในมาไอ้เหี้ยพ่อมามาเรียกพ่อมาช่วยกูด้วย
เอาเอาเอาดิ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 
ผมมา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 
เออใครๆก็มาพี่แทนนี่เอา
พี่พี่กิ้งอยู่พี่กิ้งอยู่
เอาลูก กิ้งมากิ้งมากิ้งมามันเลี้ยวแล้วพี่ได้หรือเปล่าสวยพี่
เออ
อย่างสวย
อันนี้คือดี
เวอร์ไปว่ะ
จะได้ไหมเนี่ย <laughs> ไม่น่าได้นะ
เฮ้ยอยู่นี่
นี่พี่เอาเอาโยเน่เอาโยเน่เอาโยเน่แทนเออสวยนั่นแหละ
ตีป้อมเลยกัน
ตีเออ stun ติด stun อันนี้ติด
โอ้โหโคตรแรง
stun
เออเป็นยังไง
สวยแค่นั้นแหละ
ผมฮิตฮิตไหนมันถึงติดสตันอะ
เป็นยังไง
อ่ามันจะมีรูปโซ่อยู่ใต้เท้าใช่ไหมทุกครั้งที่ได้รับ damage อะพอได้รับ damage ถึงจังหวะหนึ่งอะมันจะ stun hit ต่อไปเดินมาเดินมาเดินมาเอาเอา
ตานเอาได้ปะ
มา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 เอาเอาเอา
เอาเอา
เอาได้เอาได้
สโลให้แล้วอ่ะสโลให้แล้วหนึ่งดอก
เออยังไงชนชนพี่แดนนี่ชนใจป้อมได้ป้อม ได้ป้อมพี่แดนนี่
อย่าหยุดพี่นะอย่าหยุดอย่าหยุด
เอ้าเว้
อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุด
ย
วิ่งกดผิด
อย่าหยุด
เออเป็นไงเป็นไงพี่
เออยังไงยังไง
ไอ้กูรู้ได้แทนตายเมื่อกี้ตาย
<laughs>
เนี่ย
แม่งวิ่งกันเป็นรถไฟบ๊อบเลย
สวยพี่ตีว่า อุ้ย บ้านดิ
ช่วยช่วยตีหน่อยได้ปะ
ไม่ได้
อ่า
<laughs> หนูกลับบ้านมาแล้วอ่ะ
This motherfucker แม่งมาอีกแล้ว อื้อหือ
ไอหมอนี่มัน เคิมเกริม
ตามในป้อมก่อนแล้วกันนะ
มานามันจะไม่มีนะไอตัวนั้นอะเอ้ยเอ้ยเอาว่ะเอาแล้วเอาใหญ่เลย
ผมขาดอีก สี่ร้อยเฮ้ยโยเนสน่าจะไปล่างนะระวังนะไปแล้วถึงแล้ว
พี่กิฟ
กันโยนให้หน่อยกันโยนให้หน่อยเออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละ
เยอะเยอะมากเยอะมาก
มันทำอะไรไม่ได้หรอก
นั่นมันคือใช้ท่าอะไรนะแทนรู้ปะ
วัวมันโหด
ฮะ มัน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 เป็นเขาเรียกว่าอะไรวะเอ่อกลิ้ง
ไอตัวนั้น ไม่ไอตัวนั้นไอตัวเมื่อกี้
มันชนเยอะๆได้ด้วยนะชน
เนี่ย
มันวิ่งโคตรไวเลยอะ
เป็นหมู่
ไม่ไม่ท่าท่าของเคนอยู่แล้วเอาไว้แบบ
วอร์วิกเหรอ
วานมังกรจะเกิด
ไอ้ส่วนใหญ่มันใช้ท่านี้แล้วตามด้วยอันติพี่
เออมังกรเกิดนะพี่แดนนี่
ก็หนึ่งนะพี่เอาเลนบอก่อน
หมาอยู่กลาง
วอลวิกมันมาแก้วอลแล้วด้วย
อืม
โอ้รวยรวยรวย
ตีบอร์ดไป
ต้องถอยอย่างเดียวเลยตอนนี้
คือถ้ามันลงมาแล้วก็ผลักมันขึ้นไปข้างบนได้นะตัวเนี้ย
แทนตีแต่ได้ปะ
มันไม่ได้ชนมันไม่ได้ชนกำแพงหรอ
ไม่มันชนทะลุไปเลย
Motherfucker
ไหวปะวะ
ไหวพี่ไหว
ไหวไหวไหวโอเค
ได้มังกรปะ
คือถ้าวอลวิกมาเอาวอลวิกก่อนนะเห็นปะเนี่ยอยู่นี่
อยู่นี่ไป
อยู่กัน
เอาวอลวิกเอาวอลวิก
พี่กิบวาบล่างได้ปะพี่ ข้างล่างโดนปะ
วางไม่ได้วางไม่ได้
โทษเลย
พี่บ่งพี่บ่งล่างพี่พี่บ่ง
เฮ้ยแล้วรู้แตก เฮ้ยแล้ว
ไม่มีของไม่มีของ
ไม่เป็นไรนะมันเอามังกรไปแล้ว
พี่ไม่มีของสู้ไม่ได้
เราห้าวอันนี้เราห้าว
พลาดเลย
เราไปยืนอยู่ใกล้วอร์ดเขา
ต้องกลับไปเอาของก่อน
อืม
เราห้าวเราห้าวนึกว่าจะมาตัวเดียวไม่มาทั้งหมู่บ้านเลย เชี่ยใครชัดดาวไปวะไอโยเนะพี่ไอโยเนะมันร่ำรวยมันได้เจ็ดร้อยเนี่ย
มันไปแกงมันยังรัดช็อตได้เยอะกว่าผมอีกอะแม่ง มาแล้วมีของแล้วน่าสู้ได้แล้ว
อาจจะคีบป่าป่ะพี่
ผมไปกลางอยู่
ให้ผมมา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 อยู่มาอยู่
ไปไปไปชนชนมันสวยสวย
ชนสวย
สามวิกระโดดได้สามวิกระโดดได้รอแป๊บ
งำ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  สวยพี่แดนนี่ ฆ่าหมดฆ่าหมด เอาว่ะควงควงผิวเย็ดแค่สวย
ที่ แจ็ค
เออ
มันจะ
แบบโบ๊ะ
สวยนะ
ฆ่าพี่บ่วงมันจะฆ่าพี่บ่วงให้ได้
ได้พี่ได้ได้
เออเอาอีกแล้วเหรอเอาว่ะไอหมอนี่มันไกลมา
มีใครมีฮิวบ้างไหมครับ
เอ้ยยกสวยนี่ว่ะ
เออ
เอ้ย
เอาไอ้แท้หยุดหยุดแล้ว
กิ๊บ
พี่กิ๊ฟ
เหรอ
อุ้ยเชี่ยพ่อมา
พี่หมอมาเอาได้เอาได้เอาได้ได้
แล้วเขาเกิดอะไรขึ้นอยู่ดีอะเอา
เออพ่อมึงมาเหรอไอ้จัด
เอ้ยเอ้ยพี่อย่าไปว่าเขา
อ๋อไม่ใช่มันเป็นอารมณ์เกม
แก
อ๋ออารมณ์เกมนะ
เนี่ยน้องอ้ำ
อ่ะ
อ้ำเล่นอย่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวแฟนคลับก็มาพิมพ์อีกอะอ้ำ
ได้ตัว ได้ตัวที่เล่นแล้ว
ได้ตัวละได้ตัวที่เล่นได้ละ
<laughs> ได้ตัวที่แบบว่าเข้าไปนัววงในเอาอีกเปล่าตัวเนี้ยเอาอีกเปล่า
อ้ำมาอ้ำไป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 
เฮ้ย อ้ามอ้ามอ้าม
<laughs>
อ้ามเร็วเร็วนัวหน่อย
อ้ำเอาเลย
เร็ว
นัวหน่อย
เอาเลยเอาเลย
มันจะเข้ามาแล้วมันจะเข้ามาตามแล้ว
ไปเลยไปเลย
เอาเลยไปเลย
เออ
เชียโยเนไม่โดน
เออเป็นไงกลิ้ง
เนี่ ยโยเนโยเนกูได้ใส่เฮ้ยขอขอช่วยหน่อยช่วยหน่อยขอร้อง
โยเนโยเนกุดาไซ ช่วยแล้วช่วยแล้วพี่กิ๊ฟช่วยแล้วอย่าโลกอย่าโลกพี่ฮึบไว้
เกิดอะไรขึ้นวะ
ชี้จูเรนเจอร์วาร์ปว่ะ
เย็ดเค
<laughs> เรามังกรสองตัวแล้วนี่หว่า
โอ้โหโคตรรวยอะบอกเลย
ไอหมอนั่นมันฟังเพลินเลยนี่หว่า
ผมต้องเอาของเอาตัวรอดมาอย่างเดียวไปวันนี้
ไม่นะป้อมร่างแตก
อุ๊ย
โอ้ยโยเนะโผล่หน้ามาอีกแล้ว เอาโยเนะกลางป่ะพี่มีของแล้ว
หายแล้ว
เอ่อได้พี่
อาจจะกระทืบมันได้
ผมโดนแล้วว่ะผมโดนแล้วว่ะโดนหมาแบบหมานรกอะ
ใช่เหรอ
ผมมากลางพี่ผมมากลาง
โอ้โห
เฮียหมานรกเสือกมาอีกเฮีย
แปดเลยแล้วกัน
พี่แตกแล้วเหรอ
เออหมามา เพิ่งเดินมาถึงเองหมามารอเลยเหรอวะ
ก็หลับไป
อะไร
สวย
เป็นไงเป็นไงการกลิ้ง
อะไร
กลิ้งกลิ้ง
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมตีอะไรไม่เข้าเลย
สามวิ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  แพทเอาได้ปะ
มิวได้ดิพี่มันจะมาเอาแพทอยู่เนี่ย
ตายแล้ว
มันเห็นวอร์ดพี่ชนได้เปล่า ชนสักตัว เอ้ยมันแฟดหนีว่ะ
อุ้ยมันแปดอุ้ยสวยแปดสองตัวเลยโคตรคุ้ม
จริงเหรอสองตัวเลยเหรอ
สองตัวสองตัว
ใช่ป่ะพี่ใช่เปล่าใช่หรือเปล่า
เชี่ย
พี่เราลงไปข้าง
ใช่
เอาในบ้านในป้อมปะล่ะในป้อมปะล่ะ
ล่างพี่เราลงไปข้างล่าง
เต้นก่อนพี่เต้นก่อนโอ้ยสนุกจังอุ้ย
วัว วัวน้อย วัวน้อยในป้อมเปล่าวัวน้อยมา
เอาเด็ก
เอาดิเอาดิ
เออโอ้โหแม่งกูไอ้ไอ้วัวนี่ไปเล่นมาเล่น offlane ได้ป่ะ <laughs> กูอยากเล่นวัวแล้วเนี่ย
เฮ้ยมีคนเล่นอยู่นะวัว
<laughs> มันมัน
เออ
<chuckles>
ตัวแม่งคือแบบอีเดียนะพี่
เออเล่นแบบไม่ต้องอะไรแบบ
<laughs> เฮ้ยโยเนะ
เชี่ยมาเหรอ
หนังสือหนังสือจดสมุด
เฮ้ยเดี๋ยวนะโยนในต่อโยนในต่อ
ไม่ใช่
มามา
พี่กิ้งอยู่พี่กิ้งอยู่
สมุดจดชื่อคนนูบ
กิ้งอยู่
อุ้ยกดผิด
เอ้ยโดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
มึงทำเฮี้ยอะไรเนี่ย กูเจ็บ
เฮ้ย
กดผิด
จิ้มผ่านแล้วพ่อมา
เอาตัวนี้มา
โอเค กดผิด
เฮ้ยโดนเฟีย
กลัวกลัว
เออไม่กลัวนะไม่กลัวนะอันนี้
ไปทันปะวะ
อ๋อไม่กลัว
ไม่กลัวไม่กลัว
โอเค
พี่ลองลงมา
แพทแพทแพท
เฮ้ยพี่เคนเน่น
ไฟปะล่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ เฮ้ยมาดิ
เฮ้ยเดี๋ยวนะรอรอตรงนี้ปะ
ได้
เอาปะ
เอาเอาดิพี่เอาตัวไหนอะ
พี่วับได้พี่วับได้พี่วับได้
ผมกำลังเลี้ยวโค้ง
ตัวไหน
มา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 
โค้ง
มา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 
มามา เลี้ยวโค้ง
โอ้ย โอ้ย
ผม
เอ
เออ
เอามาต่อยพี่ออกมาไอเด็กเคี้ยกูไม่ไม่สน
อ
พี่กิฟใจเย็นพี่
<laughs> ข้ามาพี่กิม
ไม่สน
เออพี่บ่วงแทงป้อมให้วะ
อ๋อโดนยิงอ่ะ
เฮ้ยบอกบอดี้บอกพี่บอกบอดี้บอกพี่บอกโอ้ย
เอ้ยหมา
ไม่
เดี๋ยวว่าบอดี้บอกได้
บอดี้บอกอะไรเกมนี้บอดี้บอกไม่ได้
หมามันหมามันดมกลิ่นได้หมามันดมกลิ่นพี่ได้
ไอ้เหี้ยเฮ้ย เฮ้ยพ่ออีกพ่ออีก
ไอพี่
หมามันดมกลิ่นคนเลือด
เอาบอดี้บอกไม่ได้พี่เกมนี้
มังกรมังกรเกิดพี่มังกรเกิด
น้อยได้พี่
อ๋อเออว่ะมังกรมังกรเฮ้ยแต่จะเอามังกรจริงเหรอ
อ่าเอาเอา
ไอ้เจ้าโมพี่
บอกได้
เอาเอาเอา
โมพี่โมพี่โมพี่
นี่ว่า
กำลัง
พี่พี่
เอาอีกเหรอ
ลงไปกำลังลงไป
เออเออตรงนี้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 โค้งนี้โค้งนี้
ชี้หมดแล้วดิ ไหนอ่ะมันไม่อยู่แล้วไปไปมังกรดีกว่า
โอเคโอเคไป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 
พี่กิฟเคยเล่นไอเรียปะ
เฮ้ยอย่าเพิ่งไปกิ๊บไปกิ๊บ
เฮ้ยมีวอร์ดวะ
เออไม่เคยเล่นฮะแต่เขาบอกว่าเล่นยากอะซึ่งพี่เห็นก็แบบ ดูทรงแล้วมันยากอยู่นะ
แต่ถ้าพี่เล่นได้พี่เซียนเลยนะคือพี่เล่นโยเนได้หนูว่าไอเรียก็ไม่น่ายาก
จริงเหรอมาแล้วอะ
โอ้ยแค่ดึงผิด
อุ้ยอ๋ออ๋อเจ็บจังเจ็บจัง
หมา หมาเดือนเพ็ญ
ขอร้องอย่าทำผม
ก้อนไลท์ไปแล้ว
ไปฮาไปฮาไปฮาไปพี่กิ้ง
เฮียพี่บ่วงเจ็ดสอง what the fuck
รัดฮิตแมชชีนมาละ
พี่กิ้งพี่กิ้ง พี่กิ้งพี่กิ้งไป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 ตามพี่มา
เออ
นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่
เออเออพี่เองพี่เอง
ไปเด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 
เอาให้โดนนะพี่เอาให้โดนนะเอาให้โดนนะ
โอ้ย
โอ้
เชี่ย
โอ้โห
แย่แล้วนี้
เชี่ยเฮ้ย
เฮ้ยแค่นั้น
<laughs>
เอาพี่ถามแค่เนี้ยเอาหรือเปล่า
เจ็บวิเจ็บวิเจ็บวิเดี๋ยวกูเลี้ยว
เอาเดียวเดียวเดียวไม่สนแล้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 วไม่สนเลยไม่สนเลยไม่สนเลย
ไม่สนอะไรละพี่
ไม่สนเลยไม่สนเลย ไม่สนเลยไหม
เออ
ไม่สน
เออนัวเข้าไปนัวเข้าไป
ไม่สน ไม่ไปไหน
เออเออไม่ส
ไปไหน
<laughs>
นหรอไม่สนหรอ
ไอ้อามตายวะไม่ตายเหรอ เฮ้ยเป็นไปได้ไงวะ
เออรอดได้ไงวะ
อันติแม่งขี้โกงพี่จริงเลย แม่งอึดขึ้นห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ที่ไม่ดีกว่าแจ็คอีกถ้าเป็นอย่างนั้นอะ
เฮ้ยกลางกลางกลางพี่พี่กิ๊ฟตามมาพี่กิ๊ฟ
มึง
พี่บอง
ไม่มีเลือดแล้วอะ
ไปแล้ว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 
นี่นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ เออ
กลับบ้านแล้ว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 
ค่าหัว objective มันคืออะไร
โอ้ยเกือบนิดเดียว
โอ้ยโยนนี้มา
ผมไปอยู่
เชียร์ละ รอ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 
จะฆ่าหนูหรือเปล่า พี่หนูโดนตี
โอ้ผมถึงแล้ว
พี่
พี่พี่พี่
ผมถึง
อย่าแล้ว
พี่พี่เองพี่เอง
แล้วผมถึงแล้วผมถึงแล้ว
อ้า
อย่าทำเพื่อของฉัน
แตกหนึ่ง
<laughs>
อ่ะเอาเอาน้ำแข็งมานะ
เออ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยช่วยกันด้วย
<laughs> พี่มันจะกระโดดมาง่ำแล้ว หางงำงำงำเอ้ยโดดว่าว
ช่วยกันด้วยช่วยกันด้วย
ฆ่ามันฆ่ามันเออเก่งเก่งเก่งตีเก่งเก่งแทงให้เออแทงให้เลยแทงสู้เออ
แค่เน้นนะพี่
เออเออสวย สวย
เดินไปเดินไปเดินไป
สวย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 
เย่เย่ทำดี โยเนะเปล่าโยเนะ
ตัวนี้มัน
โอ้โดนอะไรวะเนี่ย
เออ ตีเก่งตีเก่งเอ้ยตีมันตัวไหนก็ได้เออตีไม่ให้หมด
ถอยไปเอาตั้มกลับบ้านนะ
เออตีมา ตีมาตีมาตีมา
เออ เออเอาปะล่ะ
ตัวนี้ตัว
ตึมตึม
เอาปะล่ะ
นี้มีเกาะตัวนี้มีเกาะ
ตึมตึม ตึมตึม ยังไง
เออเอาปะล่ะ
ชนชนเอาไปแล้วช่วยนะอันนี้คือการช่วยเหลือสวย
เอาเอาปะล่ะ
อืม
อยู่ได้อยู่
โอ้โคตรถึกว่ะไอ้เหี้ยตัวไอ้อ้ำ
สวยว่ะ
เฮียสิบสามสอง
อ้ามใส่เป้าอ้ามใส่เป้าถามแค่นี้แหละอ้ามใส่เป้า
ใส่ครับพี่
เอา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 
มานาไม่มีพี่
เอาเด้
เอา
มานาไม่พอ
ไอ้เหี้ย
เอาเอาเอา
เฮ้ย
ไม่ได้เก็บบู
เอา
ไปแล้ว
เลย
เอ้ย
เฮ้ยตึ๊บปื้มปัง
ตำตำปั๊ม
เฮ้ยไปนะไอ้เหี้ย skill ผมคิดอะไร ไม่ตาย
<laughs>
เหี้ยผมคิดว่า
นี่เลย
พี่ได้หมวกกิฟฟิดอร์มาละ
โอเคพี่ ไปผมผมกำลังเข้ากลางพี่กิฟพี่กิฟ
เหรอ
ไม่มี mana แล้วผมว่าไปเอาเพนยังไงอย่างงี้ผมไม่มี
ผมกิ้งแล้ว พี่กิฟพี่กิฟแล้ว
mana แล้ว
พี่กิฟพี่กิฟพี่กิฟ
พี่พร้อมพี่พร้อม
เฮ้ยนี่เนี่ย
พี่มันเอานี่อยู่ โอ้ยไอหมอนี่ไปไหน
อย่าทำกับเขา
อ่ะ
นี่นะ
โหโยเนะมาพอดีจอกโยเนะอ่
อ่ะ
อุ้ย
า
ไอเด็กเฮียนี่
สวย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 อีกนิดเดียวพี่บอกเอาเลย
อ้ากดฮิวไม่ทันอ้า
โอ้ยมีตังซื้อมือนั่นน่ะ
เฮกเฮกแฟลตนี่คืออะไรอ่ะ
โอเค เฮกแฟดคือเอ่อเวลากดมันต้องกดชาร์จก่อนจะแฟดไปทางไหนทางเนี้ยลองลองดิลองลองเล่นดูแล้วก็ไปเอออย่างเงี้ยแหละมันคืออย่างงี้
โอ้โหสวย
Hex Flash แต่ว่ามันจะเป็นแฟดที่แบบระยะสั้นแล้วก็ cooldown ไวส่วนใหญ่จะแฟดไปแล้วก็ไป combo เนี่ยแหละแบบไม่ทันได้ตั้งตัวจังหวะที่เผลอส่วนใหญ่จะอยู่ในหญ้าแล้วก็แฟดเอาอะไรเงี้ย
นี่ถามคำเดียวอ้ำ
แฟดเล่นได้เรื่อยๆนี่
เอาปะ
อะไรพี่
<laughs>
รอรอรอมาเอานิดนึงพี่พี่เอาเอา
ลองลองชาร์จเล่นดิชาร์จ ชาร์จเหมือนจะไปหามันแต่แบบว่าชาร์จกลับมา
พี่กิ๊ฟไป
<laughs> อย่างนั้นอ่ะ
เอาป่ะพี่
เอาเอาไว้กวนตีนชนสวย
โอ้โหอ้ำมันเอาแล้วว่ะ
ไงเจอตัวที่ใช่แล้วอ่ะ
เออ เชี่ยมันเจอแบบโอ้โห
ตีเต็งเก้ง
ตีเก่งๆมาพี่มาพี่มาอ้ำอ้ำต่ออ้ำต่อห้ามถอยอ้ำถอยห้ามถอยอ้ำอ้ำห้ามถอยห้ามถอยพี่บ่วงห้ามถอยพี่บ่วงห้ามถอย
เออตีเก้งเก้ง <laughs> ล้มสวยพี่กิฟ
อ้ำถอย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 ดิเฮ้ย
ตันไม่ได้ใครเลย
ห้ามต่อยอ่ะบอดี้บล็อกบอดี้บล็อกบอดี้บล็อก
ขอด้วยขอกูหน่อยขอกูหน่อย ขอกูหน่อย
ไปค่ะ
กูเราไปกูเราไปกูเราไป
ต่อย
เอาได้
มาแล้ว
เลยพี่
ปะเอาได้ปะเอาได้ปะ
กิ้งกิ้งเลยกิ้งเลยกิ้งเลย
กิ้งอะไรล่ะห้าเวกิ้งคือห้าเว
<laughs>
มามามา
เข้าไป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 
เออเป็นไงอืมอ้าวรอดได้ไงวะ
ไม่ตาย
หวาดแล้ววาด
มันแฟดเหรอมันแฟดเหรอ
หมามาไม่ใช่
อ่ะช่วยกูด้วย
เอาว่ามันมีหวาดตรงเนี้ยนะกูไม่รู้จะสแกนยังไง
เออเป็นไง
เฮ้ยเขาเอาเหรอพี่เขาอยู่ฝั่งนั้นอะ
เออเขาเอาพี่
มันเกินไปว่ะไอ้เฮีย
หมายถึงใครพี่
อ่าชิบหายแล้วเหมือนเราโยนเกมอ่ะ
ใช่พี่เพิ่งรู้เหรอ
ฮ่าพี่ลงตั้งนานแล้ว
อย่าตายพี่ผมไปอยู่อุ้ย
มา เชียมาว่ะ
อุ้ย
อ้าไม่ทัน
มังกรมังกรมังกร
พี่โยเนะมันเอาแล้วนะพี่
มังกรตัวท้ายพี่มังกรตัวท้ายพี่บง
โยเนะมันโหดร้ายแล้วสู้ไม่ได้
เชี่ยมันชัดดาวน์หลายตัวเลยว่ะ
พี่
มันรวย
สู้ไม่ได้
ไม่มี
แล้วพี่เมื่อกี้
แล้ว
ไม่มีเรื่องกับมานาเลยหมาป่ามันได้กลิ่นนะเนี่ยน่าจะยังเอาไม่ได้ต้องรอต้องรอ
ใช่ถ้าเลือดน้อยมันจะได้กลิ่นมันจะเดินตามเฮ้ยฆ่ามันฆ่ามันสวยฆ่ามันพี่ฆ่ามันเออยืนตีกับแม่งเลยเก่งแล้วเก่งสตันไป
โอ๊ย
พี่กิฟใครวิ่งเร็วกว่ากันนะ
ดี ชนชนทิ้งชนทิ้งชนทิ้งชนขว้างเออยังไง
เร็วไหมพี่เร็วไหม
ส่งมันกัน ส่งมันมา
ไอไอแทนไปช่วยอ้ำเร็ว
เชี่ยยืนวัดว่ะสวย
ช่วยอยู่
สวย
เดี๋ยวพี่ไปดันบนแป๊บนึง
อ้ำมาขึ้นขึ้นมาได้ปะ
กลับกลับไปตีสตันได้แล้วเนี่ย
เข้าใจอยู่เข้าใจอยู่
หมดแล้วหมดแล้ว
พี่เองพี่เอง พี่เอง
ตีตันไม่ได้แล้ว
ผมพลาดเลย พี่พี่แทน
น่าน่าสวย ฆ่ามัน
ขาได้
ฆ่ามันสวยเย้เค
โยเนะไปไหนเอ
เอ อ last shot ไหมล่ะมึง
คอมโบเซียนแล้วนี่หว่า
อ
อ่ะต่อต่อปะล่ะต่อต่อปะล่ะ
วัวตัวนี้
เอ้ย
เฮ้ยเจอคนในป่าอีกแล้วหมอนี่มันหิว
เชี่ยกูโค้งมันแหก
อ๋อตาย
ตีตันเออ แจ็คแจ็ค
เอามันเอามันไอ้ไหนเอาไม่ใช่ไม่ใช่ไหนไอ้แทนเอามัน
เอาตัวนี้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  ผัดไปแล้วผัดไปแล้ว
หลอนจีนละ
ชิบละ กูเองกูเอง กิ้ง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  พี่เก็บเบลพี่เก็บ
ไม่ทันไม่ทันแล้วอ่ะไม่ทันแล้วอ่ะ
โค้งนี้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 เจอหนึ่งนาย
โอ้โห
ไอ้แทนตายแล้วแทนโยนเกมแทนโยนเกม
โอเค ตายจริง
แม่งเอ้ย
ย่าพี่ทันนี่ตาย
ปรับสมดุลปรับสมดุล
เสียบอลลอนแน่เลย
ตอนนี้เราเอาจริงแล้วมังกรเราไม่ได้ด้วย
อ้าวใช่เหรอ
เสียบอลลอนแน่เลย
ไอ้เหี้ย
เราไปตีบาลองกันไหมพี่
ใจมันมาใจมันมา ตัวนี้แหละตัวปราบคาตาเลยไอ้วัวเนี่ย คาตาแม่งไม่ชอบสัสๆคือแม่งผลักทิ้งก็คือแม่งกระเด็นไกลเหี้ย
ประเด็นคือแม่งล็อกตัวแล้ว
เออใช่มันเลยเล่นง่ายไง บอลลอนเปล่า
เชียร์แล้ว เอาเด็ก
go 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 go
พี่กำลังไปพี่กำลังไป
เฮ้ยมันเหมือนรู้เลยว่ะ เฮ้ยกำลังไปกำลังไปกำลังไปโยเนะ
พี่กิ้งอยู่นะ
เฮ้ยเชี่ยมันเกาวัวแล้วชนหน่อย
โอ้ skill พี่นานสัตว์เลยวะ
ชนหน่อยน้องวัว
โอ้โห
ชนได้หมดชนได้หมดชนได้หมดอันนี้อะไรเนี่ย
เอาง่ายว่าแม่งอึดเฮี้ยเฮี้ยเลยพี่ตัวเฮี้ยเนี่ย
อ่าแม่งถึกมากเฮ้ยตีวัวตีวัวให้หลังหัก
ตีวัว
ตีวัวให้หลังหักมันชนพี่ทิ้งแล้ว
ไม่มีหวาด โถ่เอ
เอาบอลลอนดีก้ว่าพี่เอาบอลลอนดีกว่า
ย
บาลอนเหรอบาลอนเหรอบาลอน
มันโดนตลบมันโดนตลบมันโดนตลบ
เนี่ย
มันอยู่ในบ้านมัน
มันถึกดิมันไม่ตายเห็นเปล่า
The fuck
อ้าวแล้วใครผลักกูขึ้นไปเนี่ย
เออไปเอาบอลลอน
ตัวใครตัวบาน
เออเจอกันเจอกันเจอกันพี่เจอกัน
บาลอนนี่ก่อนพี่ บาลอนบาลอน
แทนมาแทนมาแทนมา
หายละ
ขอฟ้าขอฟ้า
แทนมาดิ แทนเอาเอาอะไรบ้างมาเดี๋ยว
ไอ้นี้มานะ
sorry พี่ sorry sorry
ซื้อให้แทนเอาอะไรเปล่าแทนจะเอาอะไรเปล่าเดี๋ยวซื้อให้
เอาอะไรล่ะ
แทงเลยแทงเลย
แทนแทนแทนเปิดประตูหน่อยแทนเปิดประตูหน่อย
ชิบหายละ เปิดประตูว่าอะไรล่ะ แม่ง
มองมันนี่เทล
โอเคโอเค
ไม่ไหวอะ
กำลังไปกำลังไปกำลังไป
เออกำลังไปอยู่กำลังเลี้ยวอยู่
ทำตัวถึกไว้ทำตัวถึกไว้ มีผลไม้ให้กินอยู่นะ
กำลังไปกำลังไป
ไอ้
ไปเต้นเต้นตรงหวาดก่อนนะป่ะเต้นตรงหวาด
ได้ได้เลยพี่ได้เลย
ใครจะอยู่ก็อยู่
ใจฟู
ทำไมกูรู้สึกว่ามันจะมาวะ
<laughs> เทียบเลย
อยู่ในมีไอเอียนะมีตัดเลือดใหญ่นะ
หนูจะ จะไปเอาเรสหนูจะไปเอาเรสเฮ้ยมาเอาป้อมกลาง
อ๋อจริงเหรอ
พี่อ้อมหลังพี่อ้อมหลัง
มาดิ
เนี่ยมันกลัววัวเหี้ยๆอะไรดูดิ
ตัวไปเอาโยเนแล้ว
กำลังไป
สวย
กิ้งกิ้งอยู่กิ้งกิ้งอยู่กิ้งกิ้งอยู่ตามสุดตามสุด
มันตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
มีอีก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 ผมได้กินพี่
<laughs>
โอ้ชื่อบอร์ดตรงนี้
Frozen Heart มันทำอะไรได้ฮะ เป็นไอเทมแท้งเหรอ Frozen Heart
เฮ้ย น้องทำอะไรข้างบน
คนรอบๆสโลว์มั้งพี่
เฮ้ยอะไรบ้างอะไรบ้างอะไรบ้าง
อ๋อลดความเร็วโจมตี
ใช
ลดความเสี่ยหายการโจมตี
เนี่ย
slow แล้ว slow แล้ว
ยังไง ฆ่ามันพี่
ผมไป
กดสตันสวยทุบเออแค่นั้น
เออ
ไม่ไง
แหละ
อะไรบ้าง
อยากได้ป้อมก่อนพี่ตีป้อมให้ผมก่อนดิ
เอาได้เอาดิเอาดิเอาดิ
อ๋อได้เล่นสกิลด้วย
เฮ้ย
อ้ำ
ชนว่าวชนว่าว
อ้าว ผมบอกว่า
เอ้ยโยเน่ยืนเฉยๆแล้ว เฮ้ยหมาสตาร์ทเครื่อง เฮ้ยเฮกแฟดว่ะ หรือแฟดจริงวะนะเมื่อกี้
เฮกแฟดมันเป็นเฮกอย่างเดียวมันมันไม่มีแฟดจริงเลยอะ
ชี้มันอะไรก็ไม่รู้ว่าจริงๆอ้ำรู้รู้เรื่องว่าเมื่อกี้
ไม่รู้ <laughs>
<laughs>
ไม่แบบโบบะโบบะโบบะแตก
เออ
ไม่รู้เรื่องเกิดอะไรขึ้นวะ
เมื่อกี้คือแบบว่าโอเวอร์จริง
โหสนุกว่ะสนุกสนุก
น่าจะมีกฎ stay cool ให้ตัวเองได้ ต้นเกมโยเนะแม่ง
เตะคุก
มันกระโดดเข้ามาแบบดึงหน้าจอแบบรัวๆไม่รู้เล่นไงเลย
โอ้พี่บวกสิบเก้าอ่ะสิบเก้าสองอ่ะ
จริงพี่บ่วงโคตรโหด
โปรปล่อยพลังอ่ะ
ยัง A บวกอ่ะคือแบบคิวแม่งไม่นับอ่ะแม่งต้องแบบ last shot อย่างเดียว